ชื่อ Jainor Dee เป็นช่างสักครับ ปัจจุบันมีร้านของตัวเองอยู่ที่กรุงเทพ Self-taught artist น่าจะเป็น self-taught ครับ เพราะว่าใจไม่มีดีกรีการเรียนจบ ใจจบวุฒิแค่ม.3 ในประเทศเรา แล้วก็ทำงานมาตั้งแต่นั้นเลย ใช้คำว่าเราชอบวาดรูปตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่แม่จริงๆเราเนี่ย พ่อจะบอกว่าแม่เป็น artist เป็นคนชอบวาดรูปชอบอะไรพวกนี้เราก็เลย รู้สึกชอบมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และพ่อเราเองก็เป็นคนที่มีลายสัก เราก็เลยมันฟังดู fake นะ แต่ว่าเราอยากเป็นช่างสักมาตั้งแต่ค่อนข้างจะเด็กแล้วอะตอนม.ต้นเราก็เริ่มจับปากกาเขียนให้เพื่อนบนตัวอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราตั้งใจจะเป็น ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ผมว่าไม่รู้ผมโตมาด้วยพ่อเป็นคนอังกฤษพ่อเลย support เรื่องนี้ไม่ได้ต่อต้านอะไร แต่ได้ยินมาเยอะว่า artist มันทำงานไม่ได้หรอกจะไปทำอะไรขายอะไรเงี้ยก็จะเจอกันมาเยอะ โอเค คนบางคนอาจจะบอกว่าต่างประเทศเนี่ยเขาให้ค่างานศิลปะมากกว่า ผมว่าเขาไม่ใช่เพราะประเทศเขาให้ค่า แต่เป็นเพราะประชากร คนในประเทศที่ให้ค่างานศิลปะมีมากกว่าคนในประเทศเรา ผมเลยรู้สึกว่าประเทศไทยก็มีคนให้ค่าแต่มันอาจจะไม่เยอะเท่า มันอาจจะไม่เปิดกว้างเท่า ผมเอาโจทย์ Dehumanized Youth ใช่ไหมมาเล่นก็คือการลดทอนความเป็นมนุษย์ ก็คือพวกคนพวกนี้ที่เป็นวัยรุ่นแต่ไม่ได้เป็นมนุษย์ ผมก็เลยสามารถมีโจทย์ให้ผมเล่นได้เยอะมาก เป็น mythical creatures เป็น อะไรต่างๆที่อยู่ทั่วโลกอะผมเอามาวาด คือด้วยความที่ผมยังเป็นวัยรุ่น ผมยัง เล่นสเก็ตบอร์ด ผมยังฟังเพลง ผมยัง tattoo ผมยังทำอะไรที่มันเป็นวัยรุ่นอยู่อะผมเลยอินกับมันได้มากกว่า subject อื่น พอมันเป็นวัยรุ่นอะเรารู้ว่าสไตล์ตอนนี้อะไรมาหรือว่า มันมีสไตล์อะไรบ้าง แฟนผมชอบแต่งตัวอย่างเงี้ย บางทีผมก็เอาแฟนผมเอามาวาดเป็นหนึ่งใน character นั้นด้วย ก็มันใกล้ตัว ส่วน subject ที่ว่ามันเป็นพวก mythical creatures หรืออะไรพวกเนี้ยมัน เริ่มจากความว่ามันเท่ <laughs> คือมัน nonsense แต่แบบวัยรุ่นกับความเท่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันคู่กันอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเราเอาหงอคงมาแต่งตัวเป็น hype แล้วมาขายมันเท่แค่นั้นเลย ใช่